อ่าตรงนี้คือหอบูชาฟ้าดินเทียนฉันนะครับ นะครับ ก็สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะบูชาฟ้าดินนะครับ บูชาฟ้าดินนะครับ ก็มี ผู้คนมาเที่ยวมา ขอพรกันมากมายนะครับไปเราไป ดูบูชาฟ้าดินฟ้าดินกันนะครับผมนิดหนึ่งนะครับนี่คือชุด ชุดสวยงามนะครับชุดสวยงามก็เขาก็แต่งมานะครับเป็นชุดเก่าๆแก่ๆเป็นวัยรุ่นทุกวันนี้เขานิยมใส่ชุดนี้มานะครับ แต่งสูนี่คือบริเวณข้างบนนะครับ ดูที่นี่นะครับดูก่อนนะครับ ดูดีๆนะครับนี่นะครับ อืม นะ ข้าง ด้านในคงจะเข้าไปดูยากนะครับด้านในเพราะว่า ผู้คนต้องหนาแน่น แต่ก็จะไม่เข้านะครับ จะไม่เข้าไปนะครับจะ เอากล้องเข้าไปเดๆเข้าไปให้ดูท่านเองนะครับเนาะ เห็นครับเนาะ ผมจะเดกล้องเข้าไปให้ดูท่านเองนะครับคงไม่เข้าไปข้างในนะครับ นะ โอ้ไม่เห็นนะครับ มองไม่เห็นอะไรเลย ก็จะมองไม่เห็นอะไรนะครับข้างในนะ อ่า ไป อ่ะ ไม่เห็นนะครับ มองไม่เห็นเลยอ่ะ ก็ดูบรรยากาศรอบๆกันแล้วกันนะครับ อ่าที่นี่คือ อันนี้คือนครปักกิ่งอยู่เนาะ ปักกิ่งอยู่นะ อันนี้อยู่ปักกิ่งอยู่นะครับทั้งหมดปักกิ่งนะครับ เป็นที่จะต้อง ผู้คน เป็นสถานที่ท่องเที่ยว สำคัญนะครับ สำคัญเลยตรงนี้ นะฮะ น้องก็จะแต่งตัวสวยๆมา ถ่ายรูปกันนะครับแต่ง ชุดโบราณของของเขานะครับ เออ อาจจะมาดูมุมไกลตรงนี้หน่อยนะครับนะ อืม อ่า เดินนะครับมุมนี้นะครับ อืม เรียกว่าหอบูชาฟ้าดินเทียนฉันอะไรทำนองนี้นะครับผมก็ไม่มั่นใจเรียกชื่อยังไม่ถูกเลยนะครับ ก็มันอยู่และอยู่อย่างอย่างนี้นะครับชื่อ นะครับชื่อมันอยู่อย่างนี้แหละ แต่ไม่มั่นใจว่าเป๊ะเป๊ะนะครับ ก็ขอให้ ท่านศึกษาค้นคว้าดูอีกทีหนึ่งนะครับว่ามันชื่ออะไรที่ถูกต้อง ผมก็เรียกออกภาษาออกชื่อภาษาจีนไม่เป็น นะ ก็ได้แค่นำเสนอ รูปภาพบรรยากาศเข้าให้ท่านได้ดูได้ดูได้ชมเท่านั้นนะครับ อืม จะเดินไปรอบๆนะครับไป ไปเดินไปรอบๆทางนี้ไป เดินรอบไปทางนี้นะครับ จะเดินรอบบริเวณนะครับว่ามีอะไรบ้างนะ อย่างนี้ก็มีคนนะครับดูผู้คน ดูคนชนชาวจีนนะครับที่นี้ก็จะอากาศจะไม่ไม่ถึงขั้นว่าร้อนไม่ถึงขั้นว่าหนาวนะครับ ก็ยังมีเสื้อกันหนาวอยู่นะครับ อากาศก็สำหรับผมก็อากาศเย็นสบายนะครับเย็นสบาย ไม่ถึงขั้นว่าร้อนไม่ถึงขั้นว่าหนาวนะครับ เย็นสบายสบายทราบว่าทางบ้านเราก็สี่สิบห้า สี่สิบอะไรนะสี่สิบสามองศาใช่ไหม เออที่นี่ก็คงจะไม่ถึงสามสิบแล้วมั้งนี่ ประมาณยี่สิบกว่าๆนะครับเนาะ ก็ อืมผู้คนนะครับเนาะ เอออันนี้คือบรรยากาศผู้คนที่เข้ามา กราบไหว้สักการะนะครับขอพรกันนะครับ โอ้โห หนักหนาหลายตาส่วนมากแล้วคนจีนนะครับคนจีน คนจีนจะมากนะครับ คนจีนจะมากนะครับ เพราะว่า เขาจะออกมาเที่ยว คือบ้านของชาวจีนมองจะเห็นว่าเขาอยู่ในคอนโดอยู่ในห้องเหมือนมันกล่องมันเหมือน เป็นห้องนะครับเป็นห้องที่เขาเช่าอยู่ เป็นเป็นคอนโดอย่างนั้นอะไรทำนองนั้นนะครับ ก็จะไม่มีบ้านเป็นหลังเป็นหลังนะครับ บ้านเป็นหลังของใครของมันนี่หาน้อยมากเลยนะครับ แต่เป็นคอนโดสูงๆแล้วก็เป็นช่องเป็นช่องอยู่นะครับตรงนั้นนะ ก็จะอยู่อย่างลักษณะนั้นนะครับฉะนั้น ที่จะออกมาเดินเล่นก็คงออกมาสถานที่เหล่านี้แล้วนะครับ นะ เออ ผมคิดเองนะครับผมคิดเองนะขออภัยด้วย ผมคิดเองเข้าใจเองนะครับจริงๆแล้วอย่างไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อันนี้เพียงผมเข้าใจ ตามสภาพแวดล้อมนะครับที่มันน่าจะเป็นอะไรทำนองนั้นนะครับ ต้องกราบขออภัยท่านผู้รู้ด้วยนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัย นะครับทุกประการนะครับ ขอกราบอภัยมากๆนะครับ มาดูมุมนี้อีกทีนึงครับดูอีกทีหนึ่งมุมนี้นะครับ มุมสูงนะครับมุมสูง อืม นี่คือหอบูชาฟ้าดินเทียนฉันนะเทียนฉัน นะครับอยู่ปักกิ่งนี่เองนะครับปักกิ่งนี่เองนะครับด้านในคงเข้าไปไม่ได้แล้วครับเพราะเขาไม่ให้เข้าแล้วก็คนมันเยอะคนไป เราดูเยอะนะครับ อ่า ก็จะมาดูภาพด้านนอกนะครับดูภาพด้านนอก อืม
好了，我下来看一看，看看你的成果。
ด้านนอกบริเวณรอบๆนะครับรอบๆด้านนอก นะครับบรรยากาศนะ ดูนะครับบรรยากาศด้านนอกนะครับ ตรงนั้นคือประตูทางเข้านะครับ ตรงนั้นประตูทางเข้าจะมีทั้งหมดสามประตู นะครับสามทางนะทางด้านนี้ก็จะเป็นสามช่องนะครับ อันนี้บรรยากาศด้านนอกรอบๆนะครับรอบๆโอ้โห อ่า โอเคนะครับ อันซ้อนคนครับ ดู ผู้คนนะครับ เดินไปเดินมาถ่ายรูปกันเพ่นพ่านแล้วนะครับ อ่า ดูนะครับ ปับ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  ก็จะลงที่เดิมนี่แหละครับโทษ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  โทษโทษนะครับนะ ขออภัย อ่า จะลงไปแล้วจะออกไปแล้วดูด้านนอกนะครับด้านไกลมุมไกลนะครับ อือหือ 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 เห็นนะครับ ก็จะมีคนจีนทั้งนั้นนะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือคนจีน เพราะว่าบ้านเขาเมืองเขาประชากรมากอยู่แล้วนะครับมากอยู่แล้ว เขาเที่ยวกันเอง ก็ไม่มีที่จะเที่ยวอยู่แล้วไม่มีที่จะไปอยู่แล้วนะครับเพราะว่าแน่นไปด้วยผู้คนของชาวจีนอยู่แล้ว นะครับลำพัง ต่างชาติก็คงจะน้อยมาก นะครับโดยเฉพาะ ไม่ค่อยเห็นฝรั่งนะครับไม่ค่อยเห็นฝรั่งที่ผมสังเกตดูนะครับ ฝรั่งไม่เห็นมีมาเลย น้อยมากนะครับ ไม่เหมือนที่อื่นนะครับที่นี่ นะครับพวกฝรั่งท่านนั้นจะเห็นน้อยมากนะครับ อ่ะไป โอเคนะครับ <coughs> ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับเข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะครับ <coughs> ก็ ก็ขอ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตาม อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ มาเป็นเพื่อนกันด้วยนะครับ <coughs> มาเป็นเพื่อนกันด้วยนะครับ ผมก็จะเก็บภาพมาฝากเลาะไปไหนก็จะเก็บภาพมาฝาก ให้พี่น้องได้ชมนะครับ ได้ชมได้ดูกัน นะครับตามภาษาคน พาเลาะนะครับพาเลาะ อยากเลาะอยากเที่ยวนะ อ้าวก็จะมารอกันที่จุดนัดหมาย นะครับ ไป โอ้ยคน เยอะแยะเลยครับเยอะแยะเลย นะครับ ขอบคุณมากนะครับโอกาสหน้า ก็จะนำภาพ ต่างๆมาเสนอท่านอีกทีหนึ่งครับ พบกันใหม่ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ